แต่เราเล่นบุรพาให้จบก่อน
เดี๋ยวเราเพลงเริ่มนะเพลงเริ่มเอาเลยนะเพลงเริ่มเอาเลยเพลงเริ่มรอเพลงเริ่มก่อน
พวกฟิลเริ่มเอาเลย
มาแล้ว เด็กช่างเข้าสิงด้วยกู
มาแล้ว
เย้เย้
นี่ไงเด็กช่างเข้าสิง
มึงก็ถูกหมาหมูไปดีหมาหมูไปดีเด็กช่างอ่ะ
ช่างเหรอ เด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอ
เด็กช่างก็หมาหมูอะดี ไอสัตว์
เด็ก
หมูหวาน หมูหวาน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวยพอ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  สวย แล้วเลือดเด็กช่างมันมาแล้วเลือดเด็กช่างมันมา
แล้ว
เกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว นอนเสร็จแล้วไปเลย
ตายทิมหีมันนะ
แล้วจุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว
จอร์ดฮาวดี้บุรพา
ว่ะ
อะไรโปรโมทอะไรนะ
ตัว
หมายถึงแอดมินอ่ะได้โปรโมท
โดดจูครับโดดจูครับเพลงมาแล้วครับเพลงเริ่มแล้วครับสงครามเริ่มแล้วครับ
ได้โปรโมท เออกระมอมอ่ะ
จำไว้ผมอะทีมบูรพา
เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าธนาคารผมมีเงินด้วยว่ะ พี่กันไหน
มี 30,000 30,000
เอาเลยแล้วครับโดดจูครับ
ต่อคิวได้ไหม
เฮ้ยพี่ดักโทษ
จุ
พี่จีสัตว์แทนเดี๋ยวกูเหี้ย
ช่วยหน่อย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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มามา
ลบ
ปล่อยผมพี่
มามา
<laughs>
เธอมันขาดสัตว์ที่มันเซ็กซี่
นุ่มระวัง สุดยอดบุรพาเว้ย
บุรพา งงงเขาคง แต่เขาอยู่ในสายเลือดเด็กช่าง
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่อยู่ในดิสสายเลือดเด็กช่างไม่ใช่เขาไม่ได้เล่นเขาเข้าไปดู
เขาอยู่โรงเรียนแหละ
มารอมารอมารอ